มาดูอีกตัวนึงครับมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกตัวนึง
ตรงนี้มีแมงดาครับท่านผู้ชม เป็นแมงดาจานนะครับไข่ด้วยครับ เพราะว่ามีตัวผู้ประกบอยู่ด้านบนนะครับ ใหญ่เลยครับบะเอกเลยตัวเดียว ตัวใหญ่เลยครับ
เอาเส้นเมาหรือว่าเอาเส้นพิษของมันออกยังไงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมากู้อวน ปูเช่นเคยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็เอาไปวางไว้ตรงที่หมายใหม่นะครับ3หัวนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมย้ายจากหมายใหม่นะครับมาวางไว้ตรงนี้หมดแล้วครับทั้ง5หัวนะครับก็ เพราะว่าที่หมายใหม่นั้นครับมันจะมีแต่ปลานะครับซึ่งไซส์ก็ ไม่ใหญ่มากนะครับพอไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับก็ เดี๋ยว เลื่อนมาวางตรงนี้ดีกว่านะครับมาวางตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะได้ลุ้นพวก ปูพวกแมงดาอะไรด้วยนะครับก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวไปดูกันเลย มาดูหัวแรกกันเลยครับท่านผู้ชมมาดูหัวแรกกันเลย ตรงนี้มีแมงดา2ตัวครับ แมงดา2ตัวแมงดานี่เป็นแมงดาหางกลมนะครับ แมงดาหางกลม มีไข่ด้วยครับมีไข่ด้วย2ตัวครับติดอยู่2ตัว ก็ถ้ามีไข่นี้เดี๋ยวเอานะครับเอาถ้าผมมีเวลาว่าง วันนี้ก็เดี๋ยวจะทำ พวกแมงดา พวกนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าแมงดาหางกลมหรือว่าแมงดาถ้วยเนี่ยครับมันจะมีพิษนะครับหรือว่าเส้นเมานะครับถ้าว่างจริงๆก็เดี๋ยวจะ ทำแล้วก็จะดึงเส้นพิษเส้นเมาเนี่ยออกให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับ ปลดไม่ยากครับแมงดาตัวเล็กครับ นี่ครับตัวไข่เต็มท้องเลยครับนี่ครับลองบีบดูนี่ไข่เต็มท้องเลย ตัวเล็กครับ ตัวที่สองครับตัวที่สองมีไข่เหมือนกันนะครับมีไข่เหมือนกัน ตรงนี้มีปูครับท่านผู้ชมมีปูครับ แต่ว่าน่าจะตายไปแล้วครับ นี่ครับ ใช้ได้เลยครับ ตายไปแล้วครับท่านผู้ชมตายไปแล้วครับ เพราะว่าโดนคลื่นโดน อะไรซัด พวก น้ำฝนด้วยครับเพราะฝนเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยฝนตกหนักเลยครับ ปูหนึ่งตัวครับ ไปกันต่อเลยครับ ตรงนี้มีแมงดาครับท่านผู้ชม เป็นแมงดาจานนะครับไข่ด้วยครับ เพราะว่ามีตัวผู้ประกบอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับ ติดเส้นแน่นเลยครับสองตัวนี้ ม้วนเส้นแน่นเลยครับ โอ้ปลดยากครับท่าทางจะปลดยาก ติดแน่นเลยครับท่านผู้ชม อย่างนี้ไม่หลุดแน่ครับติดอย่างนี้ไม่หลุดแน่ ช่วงนี้นี่เป็นฝนอีกแล้วนะครับ ฝนก็ตกหนักเลยครับเมื่อวาน เอมอยู่ยังไงครับ ถึงวนนิดนึงนะครับ ขาดไปแล้วครับ นี่ครับตัวที่ไข่ ตัวใหญ่เลยครับ นี่ไข่จะอยู่ตรงนี้ครับ หรือว่าดูตรงนี้ก็ได้ครับ ดูตรงปิ้งมันก็ได้ครับ ที่ผมเคยแนะนำในคลิปก่อนหน้านี้นะครับนี่ครับ ปลดตัวผู้ต่อครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีครับ เดี๋ยวปลดพวก แมงดาพวกอะไรก่อน ขยะเยอะมากเลยครับขยะเยอะมาก ไปต่อครับท่านผู้ชม ตรงนี้มีปูครับ แต่น่าจะตายไปแล้วครับ นอนหงายท้องอยู่แล้วครับ ตายแล้วครับตายแล้วครับ น่าจะโดนคลื่นหรือว่าโดนน้ำเพราะโดนน้ำจืดเนี่ย เมื่อวานนี้ฝนตกหนักด้วยครับน่าจะโดนน้ำจืดแล้วก็ตาย ไซส์ใหญ่ครับ ไปกันต่อเลยครับไปกันต่อเลย ตรงนี้มีปลาครับท่านผู้ชมมีปลา หนึ่งตัวครับ ไซส์สวยครับปลา ตรงโน้นมีขาวๆครับน่าจะเป็นปลาครับ เป็นปลาจริงๆด้วยครับเป็นปลาจริงๆด้วย โดนปูกินไปแล้วครับโดนปูกินโดน หอยกินไปแล้วครับแต่ว่ายังใช้ได้นะครับตัวยังแข็งอยู่ยังใช้ได้ ตรงนี้ก็มีปูครับปูตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับ เป็นหรือตายไม่แน่ใจนะครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ตายแล้วครับตายแล้วครับท่านผู้ชม ส่วนใหญ่จะตายหมดครับ น่าจะโดนน้ำจืดเยอะไปหรือว่า เป็นคลื่นเป็นอะไรนี่แหละครับ ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ ไซส์สวยเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีๆครับตอนเช้าๆ เมฆฝนก็ ก่อตัวมาอีกแล้วครับ มีหอยโขงลายครับ ติดอยู่ เดี๋ยวก็มาปลด ตรงโน้นน่าจะมีปลานะครับเห็นขาวๆอยู่ เป็นปลาครับปลาครับท่านผู้ชม โอ้อวนขาดเลยครับตรงนี้ อวนขาดเยอะเลยครับท่านผู้ชม แรงดีมากครับ นี่ครับ อวนขาดหมดเลยครับ ปลาอะไรนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับนี้ นี่ครับ สีดำๆเนี่ยครับ อีกด้านหนึ่งขาวนะครับแล้วก็ฟันนี่ ท่านผู้ชมดูฟันมันครับ นี่ครับฟันมัน ฟันนี่คมเลยทีเดียวครับ ฟันนี่น่ากลัวเลยครับนี่ครับ เหมือนฟันปลาสากเลยครับเหมือนฟันพวกปลาสากเลยครับ ฟันปลาสากฟันปลาอินทรีพวกนี้ครับน่าจะคมน่าดูเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกปลาอะไรครับปลานี้แต่ว่าเคยเห็นที่เขาขาย ตามท้องตลาดครับเคยเห็นที่เขาขายตามตลาดนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดทราบชื่อปลาเนี่ยก็ คอมเมนต์เข้ามาแจ้งหน่อยนะครับ ว่าเป็นปลาอะไรทำอะไร อร่อยนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวไปต่อเลย จะสุดหัวที่สองแล้วครับท่านผู้ชม หัวที่สองนี่ก็สุดแล้วครับ ไม่มีอะไร ก็ได้ปลากับได้ปู มาบ้างครับไม่เยอะไม่เยอะ ตรงนี้น่าจะมีอะไรติดครับ เป็นกระหมุกเป็นหอยเป็นปูครับเป็นปูหิน เดี๋ยวค่อยมาปลดครับ ตรงนี้มีปลาครับ ปลาเยอะเลยครับวันนี้ ปลดก่อนครับ ปูกินแล้วครับ ปูกินไป เยอะพอสมควรแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวปูนี่ค่อยมาปลดทิ้งครับ เก็บปลาก่อน ไปต่อครับอันนี้หัวที่สามแล้วนะครับขึ้นหัวที่สามนะ ตรงนี้ก็มีขยะครับ ถัดมาอีกหน่อยเป็นปลาครับเป็นเอาตรงนี้เป็นปลากระพงครับท่านผู้ชม แต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่มากครับ ไซส์ไม่ใหญ่มาก ไซส์กำลังดีครับ นี่ครับ หอมจังเลยครับตัวนี้ นี่ครับ แต่ตัวไม่อ้วนครับนี้หอมมาก ปลากระพงครับ ไปกันต่อครับ ขยะก็เยอะแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาใบปอครับ ปลาใบปอ ถัดมาอีกหน่อยครับท่านผู้ชมถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยนี่ครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้สุดยอดเลย เดี๋ยวปลดปลาใบปอก่อนนะครับ เรียบร้อยครับตัวไม่ใหญ่มากครับตัวไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่กันครับ นี่ตัวนี้ใหญ่ใช้ได้เลยครับ อันนี้ปลดทิ้งนะครับปลดทิ้ง ใหญ่เลยครับบะเอกเลยตัวเดียว นี่ครับท่านผู้ชม ใหญ่มากครับ ปลากระเป้าครับ ตายไปแล้วครับตายไปแล้ว ท่านผู้ชมดูฟันมันครับ ฟันนี่เหมือนคนเลยครับ นี่ครับ ฟันนี่แข็งแรงมากครับดูครับดู ฟันเหมือนคนเลยครับ นี่โยนทิ้งนะครับเพราะว่ามันตายแล้วไปกันต่อครับ ตรงนี้มีปูครับ แต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่มากครับตัวไม่ใหญ่มาก ตายเหมือนกันครับตายในกล้ามหักอยู่ตรงนี้เลยครับนี่กล้ามมัน หักอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับส่วนใหญ่จะตายอะครับปู นี่หัวที่3แล้วนะครับ กำลังจะหมดหัวที่3ครับ ตรงนี้มีแมงดาอีกแล้วครับท่านผู้ชมนี่แมงดาครับ เป็นแมงดาหางกลมครับ มีไข่หรือ ผมไม่แน่ใจเอามีไข่ครับมีไข่ เดี๋ยวขอปลดก่อนนะครับ มีไข่นี่เอานะครับเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผม จะ ทำพวกแมงดาพวกนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าเขาเอาเส้นเมาหรือว่าเส้นพิษของพวกนี้เนี่ย ออกยังไงเพราะว่าพวกนี้จริงๆแล้วมันจะกินไม่ได้นะครับถ้าว่าทำไม่เป็นเนี่ยอันตรายครับอันตรายถึงชีวิตเลยครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับ ไปต่อครับ หัวที่3นี่หมดหัวแล้วครับ ขึ้นหัวที่4กันเลยครับ ตรงนี้น่าจะมีปลาพวกปลาอะไรติดอยู่ครับเพราะว่าดูแล้วมัน หลุดไปแล้วนะครับแต่น่าจะเป็นปลาแหละครับ หัวที่4นี่น้อยครับไม่ค่อยมีอะไรติดอยู่ มีแมงดาตัวหนึ่งครับ แมงดาตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ไข่นะครับไม่ไข่ตัวนี้เดี๋ยว ปลดทิ้งนะครับ ตรงนี้มีปูครับ แต่เป็นปู เป็นปูนี้นะครับไม่เอาปูนี้ไม่เอาแล้วก็มีแมงดาอีกตัวหนึ่งครับใกล้ๆกัน เดี๋ยวปลดปูทิ้งปลดปูทิ้งก่อนนะครับ อวนขาดหมดครับติดปู ตรงนี้มีปูครับมีปูหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ยังเป็นอยู่ครับยังเป็นอยู่ เดี๋ยวผมขอปลดก่อนนะครับ มาต่อหัวที่5กันเลยครับ หัวสุดท้ายครับ มีแมงดาตัวหนึ่งแหละครับติดอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมาปลดนะครับ ขึ้นไปดู ให้ทั่วหัวก่อน อันนี้ปลาตัวหนึ่งครับ มีปลาหนึ่งตัว ปลานี้ปลดไม่ยากครับ มีปลาอีกหนึ่งตัวครับ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวไม่ใหญ่ ก็ ไซส์ทอดกำลังดีครับ ทอดนี่กำลัง โอเคเลยครับ ต่อครับ ตรงนี้มีปูครับท่านผู้ชม มีปูนี่ตัวนี้ใหญ่เลยครับ นี่ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดครับวันนี้ เดี๋ยวผมยกให้ดูครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยครับ สวยๆครับ ตัวนี้ยังเป็นอยู่ครับท่านผู้ชมยังเป็นอยู่ ยังเป็นอยู่ เรียบร้อยครับตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ เก็บผลครับ ไปกันต่อครับ ตรงนี้ไม่มีครับไม่มี สุดหัวแล้วครับหัวที่5ได้ปูกับได้ปลานะครับ นิดหน่อยนะครับสองหัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตแต่งอวนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ท่านผู้ชม ดูอีกทีนะครับ ก็ดูบรรยากาศ รอบด้านไปก่อนครับ ใกล้ๆกับเกาะนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ ฝั่งโน้นก็มา เมฆมันก่อตัวขึ้นมาอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยวแต่งอวนแป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสรุป ปูปลาให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งครับ
ถึงบ้านแล้วครับท่านผู้ชมถึงบ้านแล้วครับ ก็มาสรุป พวกปูพวกปลาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็วันนี้ก็ได้เยอะพอสมควรครับ อันนี้เป็นแมงดานะครับ เป็นแมงดา ปลาครับ นี่ปูครับ ปูนี่ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ปู ตายไปแล้วครับ ปลากระพงขาวครับ ไซส์สวยครับกำลังน่าทอดพอดี อันนี้ก็เป็นปลาครับ นี่ก็เป็นปูครับปู ปลาครับ ปูครับ นี่เป็นแมงดาเป็นแมงดาถ้วยนะครับเป็นแมงดาถ้วยก็จะต่างกับแมงดาจานนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะต่างกันอย่างไรนะครับ ปูครับ เยอะเลยครับวันนี้ได้เยอะเลย นี่ครับ ก็รวบรวมแล้วครับรวบรวมแล้วก็ มันจะมีแมงดานะครับมีแมงดาที่สองประเภทนะครับสองประเภทเป็นแมงดา หางกลม กับแมงดาหางแบนนะครับ ซึ่ง ลักษณะโดยทั่วไปก็คือจะต่างกันตรงขนาดครับจะต่างกันตรงขนาดแล้วก็ แมงดาหางกลมเนี่ย แมงดาหางกลมเนี่ยมันจะมีพิษนะครับมันจะมีพิษหรือว่าเป็น เส้นเมาของมันนะครับ แล้วก็แมงดาหางแบนเนี่ยเป็นแมงดาจานนะครับก็เรียกเป็นแมงดาจานนะครับก็ลักษณะโดยทั่วไปก็คือจะต่างกันตรงขนาดอย่างแรกครับอย่างที่สองก็คือหางมันครับหางไอ้แมงดาถ้วยเนี่ยครับแมงดาถ้วยที่มันจะมีพิษเนี่ยหางมันจะกลมนะครับส่วนแมงดาจานเนี่ยก็หางมันจะแบนนะครับออกเหลี่ยมๆหน่อยนึงครับแล้วก็เดี๋ยวพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำกับข้าวให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่า เอาเส้นเมาหรือว่าเอาเส้นพิษของมันออกยังไงนะครับเป็นแมงดาถ้วยนะครับแมงดาถ้วยก็ได้มาวันนี้ สี่ตัวครับสี่ตัว นี่ครับ สี่ตัวเดี๋ยวจะ สาธิตการดึงเส้นเมาแล้วก็เส้นพิษของแมงดาถ้วยออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ดูอีกทีนึงครับ นี่ครับ ปูปลาแล้วก็แมงดาที่ได้วันนี้นะครับก็เยอะอยู่มือใหญ่ๆเลยครับมือใหญ่ๆเลย เยอะมากครับ ปลาครับ แล้วก็ปูนะครับปูนี่ครับปูก็หลายตัวอยู่ ปู5-6ตัวอยู่ไซส์มีแต่ไซส์ใหญ่ๆครับ แล้วก็เป็นแมงดานะครับเป็นแมงดาอันนี้เป็นแมงดาจานนะครับตัวใหญ่ตัวใหญ่มีไข่ด้วยครับมีไข่ด้วย ก็ เดี๋ยวจะ สาธิตให้ดูนะครับว่าทำแมงดาถ้วยเนี่ยทำยังไงนะครับเอาเส้นพิษออกเส้นเมาออกยังไงนะครับ
มาถึงขั้นตอนการทำแมงดานะครับก็คือแมงดาเนี่ยแมงดาหางกลมนะครับมันจะมีพิษนะครับเราก็เอามาย่างก่อนนะครับขั้นตอนแรกก็คือเอามาย่างก่อนนะครับย่างไฟ ก่อนจะย่างนี่ผมน็อกน้ำแข็งให้มันตายแล้วนะครับก็คือตอนนี้มันตายแล้วแล้วผมเอามาย่างอีกทีแล้วเดี๋ยว ส่วนการผ่าอะไรเนี่ยเส้นเมาหรือว่าเส้นพิษของมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ย่างให้เสร็จก่อนนะครับ ขั้นตอนการย่างนี่ก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วทั้งหมดนี่ก็มี แมงดานี่4ตัวนะครับทั้งหมด4ตัว มาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ใช้มีดปลายแหลมนะครับใช้มีดปลายแหลม ก็ งัดไปตรงปีกของแมงดานะครับทั้งสองด้านนะครับ งัดไปทั้งสองด้านเลย ก็งัดไปเรื่อยๆครับงัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะขาดครับ เปิดออกดูครับนี่ครับเป็นไข่ทั้งหมดเลยครับเป็นไข่แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นเนื้อนะครับบางส่วนก็จะเป็นเนื้อ ทีนี้เราก็งัดให้มันหลุดออกจากกระดองนะครับ ก็งัดขึ้นมาครับให้หลุดจากกระดองแต่ว่าค่อนข้างจะ เหนียวหน่อยนะครับเปลือกมันเนี่ยค่อนข้างจะเหนียวหน่อยก็ ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับใช้แรงนิดนึง ดึงออกมาครับ ตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อครับส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อที่เป็นสีขาวๆนะครับก็จะเป็นเนื้อ ก็เนื้อก็เยอะพอสมควรครับแต่ว่าไข่นี้จะเยอะกว่านะครับไข่เยอะเยอะกว่า ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นลำไส้ของมันนะครับคล้ายๆจะเป็นลำไส้ก็ดึงออกนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นเนื้อหมดเลยครับแล้วก็มีผสมไข่บ้างนิดหน่อยตรงนี้เนี่ยครับจะเป็น เส้นเมานะครับจะเป็นเส้นพิษของมัน ที่เป็นคล้ายๆลำไส้เนี่ยครับ อันนี้แหละครับเป็นเส้นเมาก็อันนี้ต้องดึงออกนะครับต้องดึงออกทานไม่ได้นะครับส่วนข้างๆลำไส้ก็จะมีเป็นเนื้อเป็นอะไรเหมือนกันก็ แงะออกครับ เนี่ยดึงออก หน่อยๆนะครับ ก็แกะไปเรื่อยๆครับแกะไปเรื่อยๆ เป็นเนื้อทั้งหมดครับพยายามอย่าให้ลำไส้มันขาดนะครับ ตรงนี้มีพิษนะครับอันตรายครับเนี่ยครับอันตรายอันนี้ก็เอาออกครับไม่เอาครับทิ้งครับ อันนี้เอาทิ้งไปเลยครับ มาดูอีกตัวนึงครับมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้ไข่ค่อนข้างเยอะครับ ส่วนต่างๆนี่ก็คือกินได้ทั้งหมดครับท่านผู้ชมกินได้ทั้งหมดเลยครับงัดขึ้นมาเลยครับงัดขึ้นมาส่วนขาวๆนั้นก็กินได้นะครับ กินได้ ก็ ค่อนข้างจะเหนียวเหมือนกันครับใช้แรงนิดนึงครับใช้แรงนิดนึงใช้แรงด้วยใช้มีดด้วยครับ แต่ว่าตัวนี้นี่ไข่เยอะเลยครับทั้งไข่ทั้งเนื้อนี่เยอะเลย ก็น่าจะจานโตๆแหละครับวันนี้ ใช้มีดตัดก็ได้ครับไม่ขาด ดึงขึ้นมาเลยครับดึงขึ้นมา หลุดมาแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมเป็นไข่ทั้งนั้นเลยครับไข่เต็มท้องเต็มตัวเลยครับมีแต่ไข่ครับส่วนเนื้อนี่จะน้อยกว่าพวกไข่นะครับจะน้อยกว่า ก็พยายามแงะไป ทีละนิดทีละนิดครับจะเอาส่วนเนื้อ เอาออกมาครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นเนี่ยครับเป็นสะดือเป็น ลำไส้ของมันนะครับส่วนนี้จะมีพิษครับส่วนนี้จะมีพิษ ก็ไม่เอานะครับก็คือต้องเอาออก หรือถ้าไม่เอาออกก็ ใช้พวกช้อนพวกอะไรต่างๆครับมางัด มา ตักพวกไข่พวกอะไร มาใส่ในจาน ก็ได้ครับก็คือ ส่วนลำไส้ของมันที่มีพิษนั่นก็คือให้ติดไปกับตัวแล้วก็ค่อยเอาไปทิ้งนี่เป็นไข่ทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมเป็นไข่ทั้งนั้นเลยครับ ไข่เต็มท้องเลยครับ ไข่ทั้งนั้นเลยครับ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวแมงดานี่ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าไข่นี่ไข่เยอะมาก ขั้นตอนต่อไปก็มาทำยำไข่แมงดากันนะครับก็มีน้ำตาลปี๊บครับ มะนาวครับ พริกครับผม มะเขือเทศกับหอมนะครับ ผักชีครับ โรยหน้าหน่อยๆครับ อันนี้เป็นเนื้อแมงดานะครับอันนี้ตรงนี้เป็นส่วนของเนื้อแมงดานะครับก็อยู่ในกระดองเหมือนกัน ส่วนนี้จะเป็นไข่ทั้งหมดครับก็เป็นไข่แมงดานะครับหน้าตาน่ากินเลยครับ น้ำปลาครับ ถั่วแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ยำไข่แมงดานะครับ ก็หน้าตาน่าทานเลยทีเดียวครับ ก็วิธีการต่างๆนะครับท่านผู้ชมวิธีการต่างๆที่ เอาเส้นพิษหรือว่าเส้นเมานั้นออกก็ผม ลงไว้ในวิดีโอ ครบถ้วนหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลองทานให้ท่านผู้ชมดูนะครับเดี๋ยวเผื่อจะไม่เชื่อกันว่ามันทานได้นะครับก็ ลองสักคำนะครับลองสักคำ อร่อยเลยครับอร่อยเลยทีเดียว กลมกล่อมมากครับ เปรี้ยวหวานครับแล้วก็เค็มหน่อยๆครับ ก็คลิปนี้ก็ ต้องฝากท่านผู้ชมไว้ครับฝากท่านผู้ชมไว้ช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามช่องเล็กๆให้หน่อยนะครับก็ เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับผม ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วครับคงจะไม่มีอะไรแล้วก็ ลากันเลยลากันตรงนี้เลยแล้วกันครับ สวัสดีครับ